สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้เราก็อยู่กับเย็นนี้กับ Binance นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด นะ อ่า วันนี้ บี ที ซี ก็ยืนแถวๆ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ นะ ก็หลุดแหล่หลุดแหล่นะ หลุดลอยรอบแล้วก็เด้งกลับนะ อ่า แต่ก็จะมีสามตัวที่เห็นชัดๆนะว่ามันขึ้นสวนตลาดก็จะมี อ่า ตัว YGG นะ ก็เป็นเกี่ยวกับเกม แล้วก็ชิบะอินุนะ อ่า หลายคนคงรู้จักก็ฉายาผู้มาฆ่า dogecoin แล้วก็ บี เอ็น ที นะ อ่ะ จะเป็นโทเค็นหลักๆ อ่ะ มาดูตลาดกันสักเล็กน้อยนะ ก็ ตลาดโดยรวมมันก็ ก็เหมือนจะ ไปทางลงนะ เพราะว่า บี ที ซี เนี่ยไม่ค่อยขยื่นนะ เห็นขึ้นมาแตะ อ่า แถวแถว สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย แล้วก็ร่วง แล้วก็อยู่แถวแถวนี้นะ ทำให้แบบลากตัวอื่นร่วงไปด้วยนะ หลายๆตัวแบบก็ร่วงร่วงร่วงแบบ ร่วงยาวๆเลยนะ หลายตัวนะฮะ แต่ก็จะมีสามตัวนะที่ ขึ้นสวนตลาดนะ ก็จะมีชิบะอินุ ชิบะอินุนี่แบบอันนี้ส่งก็ วอลลุ่มแบบมหาศาลอยู่นะ ชิบะอินุ บี เอ็น ที แล้วก็ YGG แต่ YGG ผมเห็นมันหลายรอบแล้วนะ มันทรงนี้นะ แต่ บี เอ็น ที เพิ่งมา ไปดูทีละตัวนะ ก็สิบอันดับวอลลุ่มซื้อขายนะ ก็ อยู่ที่ อ่า อันดับหนึ่งก็ต้องเป็น บี ที ซี ตอนนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบสอง นะ ยืนทรงๆนี้นะ อ่า ลบ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะ ไม่เปลี่ยนแปลง อีเธอเรียมก็อยู่ในแถว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ลบ ศูนย์จุดศูนย์ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง แต่ว่า อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี นี่ก็โดนข่าวแบบกระหน่ำซัมเมอร์เลยนะ หลังจาก ลากคนขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆตบตบตบลงมานะ ชิบะนี่เห็นมีการปล่อยข่าวหลายวันแล้วนะ ว่าจะหืมนะ เปิดตัวมากมายนะ ทำให้ราคาดีด โอ้ เมื่อคืนผมก็ซื้อเพิ่มไปนะ เมื่อคืนผมก็ จริงๆผมก็มีอยู่แหละ แต่ผมก็เปิดมาจิ้นไปแต่ไม่ได้เยอะนะ นี่ก็เปิดเพิ่มไปสักเล็กน้อยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โซโลเนียมเนี่ยก็ ยี่สิบสองจุด แปดเก้า นะ บวก ศูนย์จุดสี่เก้า ถ้าจะไม่เปลี่ยน บี เอ็น ที นี่ก็ โอ้โห โทเค็นแบบ อายุ สองสาม ปีแล้วนะ ตัวนี้ก็บวก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วอลลุ่มเพิ่มอยู่ใน dogecoin ก็ ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะ อ่า จากขึ้นไปอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ได้แล้วก็ร่วงลงมาแถวๆ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม นะ อันนี้ก็ปรับบวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โอ้ ซี วี เอ็กซ์ นะ เพิ่งเห็นนะ ซี วี เอ็กซ์ เพิ่งโผล่มานะ ซี วี เอ็กซ์ ตะกี้ยังไม่มาเลย ตอนนี้ผมทำคลิปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ซี วี เอ็กซ์ ยังไม่โผล่ ซี วี เอ็กซ์ ต้องโผล่ขึ้นมานะ ซี วี เอ็กซ์ นี่หลังจากมีข่าวโดนแฮ็กพันกว่าล้านนะ ก็หืมลากขึ้นลากลงอย่างนี้นะ ไม่รู้จะเป็นไงต่อนะ YGG เหรียญเกมนะ ตัวนี้นะ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุด สามศูนย์สี่ นะ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า Litecoin หลังจาก hard fork แล้วนะ ก็ไม่ใช่ hard fork ที่เหมือนอัพบล็อกทำให้การขุดน้อยลงกับเกินคาดกับร่วงนะ ไม่รู้ร่วงหลอกหรือเปล่าต้องรอดูนะ อ่ะ ไปดู future นะ ไปดู อ่า ยู เอส Future M นะ ก็ YGG อันดับหนึ่ง ซี วี เอ็กซ์ เนี่ยอันดับสอง แล้วก็โอเรียงกันมาเลยนะ ชิบะอินุนะ แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ ซี วี เอ็กซ์ นะโหตามขึ้นมานะ Coin M Future ก็ Dogecoin นะ จะเป็น Dogecoin แล้วก็ เอ เอ วี อี เค เอ็น ซี นะ แล้วก็ Link Link นะ ไปดูตัวข้างบนกัน Top Coin ก็จะเป็นคร่าวๆนะ คล้ายๆกันแต่ตัวเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น วี ไอ บี นะ อ่า รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะบางตัวนะ อันนี้ก็ขึ้น อ่า เอ็กซ์ วี จี เนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องเกือบจะเท่าราคาเก่าที่โดนลากจากแถว ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์สองสาม นะลากขึ้นไปแบบเป็น ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่ง นะ โอ้โห แล้วก็ร่วงตบลงมาอย่างแรงนะ อ่า ปล่อยเจ้าก็เล่นกันอิ่มเลยนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อ่า ใต้คลิปวิดีโอนะ ก็จะมีลิงก์นะ ขายของก็สักเล็กน้อยนะ กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะ สมัครใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน สามสิบ สี่ ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยง นี่เปิดมา ห้า ปี Exchange อันดับหนึ่งโลกเทรดคริปโต ใครยังไม่สมัครสมัครได้ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองของโลกเปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครก็เทรดดูนะ ผมก็เทรดดูนะ อ่า สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้ สามแสน ยู เอส ต่อวัน KuCoin เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา สี่ ปี Gate dot io ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา สิบ ปี สิบเอ็ด ปีละ อ่า ค่อนข้างนานนะ ตัวนี้ยาวนานนะ ฟาร์ม เค ยู บี Coin ก็ได้นะ สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ LBank เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา แปด ปี สายเกม Roblox ก็ติดหนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้นะโรลคอยสายฟรีขุดเงินขุดเหรียญขุดบิตคอยนะ สายฟรีห้ามพลาดอย่าซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใครลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย